พระกริ่งที่งดงามอีกหนึ่งองค์ พระกริ่งแสงอริยทรัพย์ ของหลวงปู่แสง เกจิ 5 แผ่นดิน แห่งวัดโพชัยจังหวัดนครพนมค่ะ จัดสร้างเพียง 299 องค์เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Amuletpura เช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ได้อัญเชิญพระกริ่งที่งดงามอีกรุ่นหนึ่งมาให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ พระกริ่งแสงอริยทรัพย์ ของหลวงปู่แสงเกจิ 5 แผ่นดินแห่งวัดโพชัยจังหวัดนครพนมค่ะ ออกเมื่อปี 2562 เป็นเนื้อตะกั่วอวนค่ะ จัดสร้างเพียงแค่ 299 องค์เท่านั้นนะคะ ด้านหลังจะมีการตอกโค้ดพร้อมทั้งหมายเลขกำกับด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใต้ฐานจะมีการอุดมวลสารด้วย ต้องบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเมื่อปี 2566 ปัจจุบันหลวงปู่แสงท่านได้ละสังขารแล้วนะคะ เมื่อปี 2565 สิริอายุ 111 ปี 91 พรรษา ซึ่งพระกริ่งแสงอริยทรัพย์องค์นี้นะคะ ออกเมื่อปี 2562 ทันท่านนะคะ หลวงปู่แสงท่านเป็นพระเกจิ 5 แผ่นดิน เทพเจ้าบันดาลทรัพย์ ท่านเป็นพระป่ากรรมฐานจิตสายหลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ และหลวงปู่สิงห์ค่ะ และท่านยังเป็นสหธรรมมิกกับหลวงปู่คำพันธ์แห่งวัดธาตุมหาชัย จังหวัดนครพนม โดยเมื่อครั้งที่หลวงปู่คำพันธ์ท่านยังไม่ละสังขารนะคะ ท่านทั้งสองจะเดินทางไปมาหาสู่กันตลอดค่ะ และในด้านคาถาอาคมอักขระเลขยันต์นะคะ หลวงปู่แสงท่านมีความเชี่ยวชาญมากๆเลยค่ะ กล่าวกันว่าเป็นผู้มากวิชารูปหนึ่งในเมืองไทยเลยก็ว่าได้ สมญานามที่กล่าวขานยกย่องท่านนะคะก็คือ เทพเจ้าบันดาลทรัพย์ ใครที่มากราบไหว้ขอพรมักจะได้ตามความปรารถนาเสมอค่ะ อย่างที่บอกไว้นะคะว่า พระกริ่งแสงอริยทรัพย์องค์นี้เป็นหนึ่งใน 299 องค์ที่จัดสร้างจากเนื้อตะกั่วอวน ซึ่งตะกั่วอวนนะคะ ถือว่าเป็นเครื่องรางจากเครื่องมือทำมาหากินของชาวประมงค่ะ ซึ่งคนสมัยก่อนจะเชื่อถือพุทธคุณทางด้านมหาอุด แต่ในยุคปัจจุบันนะคะ จะเน้นปลุกเสกทางด้านโภคทรัพย์ การที่พระเกจิท่านเอาตะกั่วอวนมาทำเป็นเครื่องรางของขลัง เพราะถือเคล็ดว่าตะกั่วอวนแม้แช่อยู่ในน้ำทะเลก็ไม่ผุไม่กร่อน จึงถือกันว่าเป็นคงทนใช้ในทางมหาอุดค่ะ โดยถือว่าตะกั่วอวนส่วนมากจะแช่อยู่ในน้ำ จึงถือเอาธาตุน้ำมาอุดปืน และยังถือว่าตะกั่วอวนเป็นเครื่องมือทำมาหากิน เมื่อชาวประมงลากอวนที่จะได้ปลามาเยอะๆ แล้วนำไปขายก็จะได้เงินเยอะๆ จึงถือว่าถ้านำตะกั่วอวนมาเสกทางด้านโชคลาภ ก็จะมีอิทธิคุณทางด้านเรียกทรัพย์สินเงินทองโชคลาภเป็นอย่างสูงค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของ พระกริ่งแสงอริยทรัพย์ของหลวงปู่แสง พระเกจิ 5 แผ่นดินแห่งวัดโพชัยจังหวัดนครพนม เนื้อตะกั่วอวน ซึ่งจัดสร้างเพียง 299 องค์ ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ค่ะ ถ้าหากชื่นชอบเรื่องราวของวัตถุมงคล พระเครื่อง และเครื่องรางของขลังแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ และกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยค่ะ ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ และสำหรับท่านที่กดติดตามกันแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ